กำแพงเพชรเปิดโครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชน วิถีคนบ้านปรึก วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายบุญช่วย หอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชน วิถีคนบ้านปรึก ณ บ้านปรึกมะกรูด หมู่ที่ สอง ตำบลท่าพุทรา อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนายสดุดี พุทธัง นายอำเภอคลองขลุง พร้อมด้วยนางสาวนุชรินทร์ภัทร์ ธีระบุญยะ วัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนราชการและผู้นำท้องถิ่น และประชาชนร่วมกิจกรรม ด้านนางสาวนุชรินทร์ภัทร์ ธีระบุญยะ วัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร กล่าวว่า โครงการส่งเสริมสนับสนุนการอนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชน วิถีคนบ้านปรึก ตามที่กระทรวงวัฒนธรรมดำเนินโครงการชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร กระจายอยู่ทั่วประเทศ ทุกชุมชนจะมีทุนทางวัฒนธรรม ที่เป็นทั้งภูมิสังคม ภูมิปัญญา และภูมิทางวัฒนธรรมของท้องถิ่น ที่สามารถต่อยอดเพื่อให้เกิดคุณค่าและมูลค่าอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งกระแสในปัจจุบันและอนาคตอันใกล้ เศรษฐกิจท้องถิ่นหรือเศรษฐกิจชุมชน กำลังเป็นที่นิยมเกิดขึ้นในทั่วโลก การส่งเสริมการร่วมมือในชุมชน ใช้ผลิตภัณฑ์ในชุมชน ดังนั้น การส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ โดยเฉพาะผ่านการท่องเที่ยวในชุมชน โดยใช้มิติทางวัฒนธรรม เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สำคัญในการกระจายรายได้ และทำให้แต่ละชุมชนมีงานและรายได้เพิ่มขึ้น